สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับสาระดีๆกับเบนซ์เดอะตรีทัช วันนี้เรามีเนื้อหานะครับเป็นคอนเทนต์ที่เกิดจากคำถามของคุณลูกค้านะครับว่า จะใช้กระเบื้องลายโบราณนะครับเป็นเนื้อซีเมนต์เนี่ยจะไปใช้กับพื้นผิวที่อยู่ในห้องน้ำนะครับสามารถใช้ได้ไหมนะครับแล้วพื้นผิวตัวนี้เนี่ยโดนพวกน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำได้ไหมนะครับวันนี้เรามีคำตอบนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองกันนะครับว่ากระเบื้องซีเมนต์นะครับที่คุณลูกค้าสนใจหรือคุณลูกค้าอยากนำไปใช้ในการปูห้องน้ำเนี่ย มันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับเรามาร่วมทดลองด้วยกันเลยครับครับเรามาเริ่มทำการทดลองกันนะครับ ตอนนี้เรามีกลุ่มกระเบื้องทั้งหมดอยู่4ตัวนะครับจะนำมาทดลองนะครับในคลิปนี้นะครับเพื่อให้เห็นว่า กระเบื้องแต่ละชนิดของเรานะครับสามารถนำไปใช้ในการปูกระเบื้องในห้องน้ำมีตัวไหนบ้างนะครับเราลองมาดูกันเลยนะครับเริ่มต้นจากกลุ่มกระเบื้องตัวแรกของเรานะครับก็คือกลุ่มกระเบื้องเนื้อ ซีเมนต์นะครับตัวนี้จะเป็นกลุ่มกระเบื้องเนื้อซีเมนต์นะครับตัวที่2ของเราจะเป็นกลุ่มกระเบื้อง เนื้อซีเมนต์เป็นเนื้อพรีเมียมนะครับตัวนี้จะเป็นเนื้อพรีเมียมนะครับตัวที่3ของเราจะเป็นกระเบื้องลายโบราณนะครับเป็นเนื้อแกรนิโตนะครับและตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นเนื้อ R11 นะครับเป็นผิวของเซรามิกนะครับเราจะมาเริ่มการทดลองนะครับในตัวแรกเลยของเราก็คือ เราจะเริ่มใช้น้ำก่อนนะครับเป็นตัวทดลองนะครับ ให้ดูสังเกตนะครับว่าผมเทน้ำเข้าไปแล้วเนี่ย ตัวเนื้อกระเบื้องผิวเขาจะเป็นยังไงนะครับผมจะเทในพื้นที่สีเข้มๆนี่ก่อนนะครับจะทำให้เห็นว่ากระเบื้องตัวแรกของเรานะครับน้ำจะมีการดูดซึมเข้าไปที่ตัวเนื้อกระเบื้องนะครับเนื่องจากเนื้อซีเมนต์เนี่ยมีความพูนอากาศค่อนข้างมากนะครับตัวที่2นะครับลองเทเข้าไปในพื้นผิวของเนื้อซีเมนต์ชนิดพรีเมียมนะครับและตัวที่3นะครับก็คือเนื้อแกรนิโต้นะครับผมลองเทเข้าไปแล้วนะครับและตัวที่4นะครับเทเข้าไปในเนื้อ R11 นะครับ นะฮะ มาดูกันว่าในแต่ละชนิดของเนื้อผิวสัมผัสนะครับหรือวัสดุของเขาเนี่ยมันมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะครับ แล้วผมจะเทในตัวที่2นะครับตัวนี้จะเป็นน้ำซอสนะครับเผื่อเอาไปใช้ในห้องครัวนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการเอาไปใช้ในห้องครัวก็ลองดูนะครับว่า ของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเอาตรงนี้แล้วกัน เราเทเข้าไปแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับเป็นน้ำยาทำความสะอาดนะครับจะให้ดูว่าเนื้อผิวของเขาเป็นยังไง สังเกตได้ว่าตัวน้ำยาทำความสะอาดนะครับพอเทไปแล้วเนี่ยจะเกิดลักษณะเป็นฟองเกิดขึ้นนะครับสังเกตดูนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าไอ้ฟองตัวเนี้ยน้ำยาทำความสะอาดเขาจะไปทำปฏิกิริยากับพื้นผิวนะครับตัวผิวสัมผัสเนี่ยอาจจะทำให้เกิดรอยด่างได้นะครับผมอาจจะรออีกสักครู่แล้วเดี๋ยวจะลองดูกันว่า ลักษณะของเขาจะออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีผมขอแช่ไว้ประมาณสัก 2-3 นาทีแล้วกันนะครับ สังเกตได้ว่าตรงส่วนที่เป็นน้ำนะครับยกตัวอย่างเช่นในส่วนนี้นะครับน้ำเนี่ยเขาจะมีการดูดซึมน้ำของเขาไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าความพุนอากาศของเนื้อซีเมนต์ของเขาค่อนข้างเยอะนะครับจะมีการดูดซึมน้ำที่ค่อนข้างจะลงผิวสัมผัสของเนื้อซีเมนต์นะครับในขณะเดียวกันกับตัวเนื้อ ซีเมนต์นะครับเนื้อพรีเมียมตัวนี้น้ำก็ยังคงไหลนะครับแต่ไหลช้ากว่าเนื่องจากว่ากระเบื้องซีเมนต์แบบพรีเมียมของเราเนี่ยมีการเคลือบผิวมาแล้วนะครับ1 layer นะครับทำให้การดูดซึมของเขาเนี่ยจะช้ากว่าเนื้อซีเมนต์ที่เป็นแบบดั้งเดิมนะครับเป็นแบบ original นะครับแต่กลับมาดูว่าในส่วนของเนื้อแกรนิโตของเราไม่มีการดูดซึมเลยครับปริมาณน้ำต่างๆหรือตัวน้ำยา ทำความสะอาดทั้งหลายเนี่ยก็ยังอยู่บนผิวนะครับในตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเนื้อ R11 ของเราก็เหมือนกันนะครับ ก็ของเขาจะมีการดูดซึมเข้าไปเล็กน้อยมากนะครับแต่ว่าไม่มีปฏิกิริยาอะไรกับผิวสัมผัสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อผิวสัมผัสที่มีปัญหานะครับแล้วไม่เหมาะกับการไปใช้ในห้องน้ำหรือในห้องครัวเนี่ยก็จะเห็นได้นะครับว่าเป็นเนื้อผิวสัมผัสที่เป็นวัสดุทำมาจากเนื้อซีเมนต์ของเรานะครับจะสังเกตได้ว่าเนื้อ กระเบื้องลายโบราณเนื้อซีเมนต์เนี่ยจะไม่เหมาะนะครับกับการนำไปใช้ในการปูพื้นห้องน้ำนะครับหรือปูพื้นในห้องครัวนะครับสังเกตได้ว่าถ้าเป็นซอสเนี่ย เขาจะมีรอยเข้มๆเกิดขึ้นที่เนื้อผิวเลยนะครับสังเกตนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเช็ดนะครับ กับผิวสัมผัสของแต่ละชนิดนะครับเริ่มต้นจากตัวเนื้อซีเมนต์แบบดั้งเดิมก่อนนะครับนี่คือน้ำนะครับถ้าเช็ดน้ำไปแล้วเนี่ยเนื้อซีเมนต์ของเขาสังเกตว่า เขาจะมีคราบที่ตัวเนื้อที่น้ำเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อซีเมนต์นะครับมาดูตัวซอสนะครับตัวซอสของเรานะครับพอเทเข้าไปแล้วเนี่ยพอเช็ดไปปุ๊บเนี่ยสังเกตเลยนะครับว่ามันมีคราบเกิดขึ้นเลยนะฮะและมาดูตัวที่เป็นเนื้อ ที่เป็นน้ำยาทำความสะอาดนะครับอันนี้ผมไม่ได้เช็ดแล้วเพราะมันดูดซึมเข้าไปในเนื้อผิวเลยนะครับสังเกตว่าผมเช็ดยังไงก็เช็ดไม่ออกแล้วนะฮะสังเกตทั้ง2ตัวนะครับเดี๋ยวมาอีกสักพักหนึ่งจะมาดูว่าไอตัวน้ำเนี่ยมัน จะดูดซึมไปแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆจางหายไปแต่ถ้าเป็นคราบน้ำซอสนะครับหรือน้ำยาทำความสะอาดจะเป็นด่างแบบนี้เลยนะครับซึ่งจะไม่เหมาะกับการไปใช้ในปูพื้นห้องน้ำนะครับมาดูตัวที่2นะครับกระเบื้อง เนื้อพรีเมียมของเรานะครับสังเกตนะครับผมจะลองเช็ดน้ำก่อนนะฮะ เช็ดน้ำ สังเกตว่า ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่การดูดซึมของเขาเนี่ยน้ำจะดูดลงไปเร็วขึ้นนะครับ จะทำให้เนื้อของเขาจะดูสีเข้มขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังมีคราบน้ำที่ยังอยู่บนผิวเล็กน้อยแต่ก็มีการดูดซึมอยู่ตลอดเวลานะครับตัวที่2มาดูน้ำซอสนะครับน้ำซอสของเราพอเช็ดไปปุ๊บจะเกิดคราบด่างทันทีนะครับสังเกตง่ายๆว่าจะมีคราบซอสตกอยู่พื้นผิวที่สว่างนะครับอย่างสีขาวตรงบริเวณนี้นะครับ มาดูสีเข้มนะครับสีเข้มของเขานะครับพอผมเช็ดไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีความด่างนะครับอยู่ที่เนื้อสีเข้มเหมือนกันนะครับทำให้เห็นเลยว่าตรงนี้เนี่ยเคยเกิดคราบซอสต่างๆนะครับและมาดูตัวสุดท้ายของเราเลยก็คือน้ำยา ทำความสะอาดห้องน้ำนะครับตัวนี้เนี่ยยังคงอยู่ที่พื้นผิวเล็กน้อยนะครับก็ยังคงส่งกลิ่นออกมานะครับเดี๋ยวผมจะลองเช็ดดูนะครับว่าลักษณะพอเช็ดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นสังเกตนะครับจะเป็นลักษณะเป็นดวงๆเลยนะครับก็เด่นชัดนะครับเด่นกว่าพื้นที่อื่นๆนะครับ สรุปได้ว่า เนื้อซีเมนต์ทั้ง2ตัวของเรานะครับที่เอามาทดลองในวันนี้เนี่ยไม่เหมาะกับการไปใช้ในห้องน้ำนะครับกลับมาดูตัวที่3นะครับ จะเป็นเนื้อแกรนิโต้นะครับเนื้อแกรนิโต้ของเราเนี่ยยังคงน้ำเต็มอยู่เลยนะครับไม่มีการซึมดูดซึมน้ำเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะง่ายต่อการดูแลพื้นผิวของกระเบื้องทั้งหมดนะครับผมลองเช็ดดูแล้วเนี่ย ไม่มีการตกค้างของคราบต่างๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเนื้อแกรนิโต้เนี่ยการดูดซึมน้ำเขาจะต่ำมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นผิวตัวนี้เหมาะสำหรับไปใช้ในห้องน้ำนะครับมันจะไม่ดูดซึมลงไปถึงโครงสร้างของเรานะครับมาดูตัวสุดท้ายของเราเลยก็คือเนื้อกระเบื้อง R11 นะครับ R11 เนี่ยเป็นพื้นผิวที่ กันลื่นนะครับเป็นเนื้อเซรามิกนะครับสังเกตง่ายๆเลยว่าตำแหน่งของน้ำก็ยังคงอยู่นะครับตำแหน่งของซอสก็ยังคงอยู่นะครับและตำแหน่งของคราบตรงนี้บริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะลองเช็ดทั้ง3ตัวดูว่าจะเกิดคราบเกิดขึ้นไหมนะครับเริ่มต้นจากตัวแรกนะครับผิวน้ำนะครับเช็ดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มาดูตัวที่2นะครับตัวที่2ของเราเนี่ยจะเป็นคราบซอสนะครับลองดูว่าเช็ดไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับโอ้ สังเกตได้เลยว่าไม่มีคราบนะครับตกค้างนะครับและตัวที่3นะครับเป็นคราบน้ำยาทำความสะอาดก็ไม่มี ลักษณะผิวที่ทำให้เกิดคราบกับผิวกระเบื้องนะครับเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าเบื้องทั้ง4ตัวนะครับ ตัวที่เหมาะสมในการทำในการปูพื้นห้องน้ำนะครับจะมีทั้ง2แบบนะครับก็คือเนื้อแกรนิโตของเรานะครับและตัวเนื้อ R11 ของเราเช่นกันนะครับเบื้อง เนื้อซีเมนต์ไม่เหมาะนะครับกับการไปใช้ปูผิวห้องน้ำนะครับถ้าลูกค้าต้องการจะนำไปปูนะครับแนะนำว่าต้องปูในส่วนแห้งนะครับและเป็นส่วนที่ไม่ควรจะโดนน้ำบ่อยๆนะครับอันนี้สามารถปูได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมของเรานะครับขอบคุณมากครับ